โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูข้างในนะครับ ตอนนี้ เรายังไม่เห็นมี ใครเขา มาดับปลากันเลยนะครับ เขาเขาเขาเอ้ยชื่อเราพี่ชนี่
โอ้เหรอ
เดี๋ยวเขา เรา โอเคสวัสดี ตอนเช้านะครับ ทุกคน วันนี้เราจะพามาดูสะพานนะครับตอนนี้น้ำกำลังขึ้นสูงมากนะทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเนี่ย นี่ทุกคนข้างหน้าของเรา ครับ ตอนนี้ เรายังเรายังไม่เห็นชาวบ้านเขา มาหาปลากันเลยนะครับทุกคน น้ำขึ้นสูงมากนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูมอเตอร์ไซค์กำลังข้ามสะพานไปอยู่นะครับ ผมว่า อาคารา
อากาศเวลา
ไอ้ปลาว่า
นักแอปเลยฮะ
บ้าแต่เลิกกันหน่อย
เนาะ
อืม
ภาษาละดินสู้เราเนี่ยนะเด้
เออดีสู้นะพลาเนี่ยเลยซ้ำอ่ะ
อะไรแกเนี่ยมาคือเปลี่ยนได้บ่มาเยอะว่าโอ้อะไรเลยว่า
<laughs>
ไทยฟ้าเนาะไทยฟ้าเนาะ
เออ นี่ครับมอเตอร์ไซค์กำลังข้ามไปอยู่นะครับ ดีก็ไม่ได้ซุบลงนะทุกคน นี่ เรายังไม่เห็นมี ใครเขามาดับปลากันเลยนะครับปกติเราจะเห็นชาวบ้านเขามาดับปลาน่าจะเป็นช่วง โควิดมากกว่านะทุกคนเพราะว่า แถวนี้ปกติจะมีแต่ชาวบ้านเขามาหา ปลากันนะครับมาดักตะข่ายกันนะครับโอ้ตอนนี้ทุกคนน้ำก็ขึ้นสูงมากนะครับเนี่ย สูงกว่าน้ำ ปกตินะครับ โอเคเราพามาดูเฉยๆนะครับ เยอะทุกคนเดี๋ยวไว้ดูจิ้งหรีดนะครับ
โอ้ยคิวเนาะเนาะคิวเลย
เนาะ
คิวขนาด
เฮ้ยอีเราไปโปรอ่ะ
โอ้ยคิว
โอ้ยไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ขอเราเมีย
โอเคเว้ย โอ้ยเว้ยนะ
โอ้ไม่เนี่ย
โอ้ย
นี่นะเดี๋ยวนี่นี่นี่
อืม
เราไปที่เราไปที่เรา
เดี๋ยวละ
อีพันธุ์อย่าง เนี่ย
อืม
นี่นะครับ นี่ไม่ไม่โปรว่ะ
อืม
ใหญ่มากใหญ่มากทีไม่ได้
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ย
ผมไม่ได้นะ
อืม เดี๋ยว
ที
ฮะ
อืม ถ้าปูกรอเนี่ย
อืม 我为了我呢，我也也说要不了
น่ะ อะไรนะ
เรื่องจะเดิน
ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าต่อนะครับ น้ำท่วมจิ้งหรีดขึ้นบนต้นไม้นะทุกคน คิดไม่อะไรเว้ยเตอร์ไม่อยากตก
嗯
โอ้ยพอใจนะเฮ้ยเราแต่ไม่เดี๋ยวพอเราไม่รอ
嗯
โอ้เลยไม่ได้เราแต่พอไม่อือ
嗯，对了，问，快快点，快点，
พอพอเรา
快点，
อืม
我那边呢？
โอ้ไม่ได้ไม่อ่ะ
嗯，
โอ้ไม่ได้โอ้ไม่ได้ขอขอขอเอ้ยชิลพี่ชนี่
我了。
เดี๋ยวขอ เรา อืม จิ้งหรีดจิ้งหรีด เยอะมาก จิ้งหรีดจิ้งหรีดทุกคน นะครับ วิอีเอจีนี่ครับตัวใหญ่มาก เห็นชัด
这这这回来，哦了，你过了呀，
อืม
过了呀，你丢的不了，
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตัวอะไรวะอ๋อ
มา
con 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 phải là nè
อืมมา
อืม
โอเคดู
บอกเกราะบอกเกราะ นะ
Nah, obi na obi, na obi de. Ini minya, ini minya, to minya iya.
อะไร
Ini minya iya. Iya, iya.
อ๋อ
<laughs> Teko ini wale.
เฮ้ย
Dia tekapu.
เราแต่แล้ว ที่การเราได้แบบขึ้นเนี่ย นี่นะเขาก็
Rồi chân
อืมพูดแล้ว ตัด จิลิ
Đi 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 này.
นี่ครับเป็นเพราะว่า
Đi đây.
โอ้ตัวใหญ่มากทุกคน
Cái lũ ở mưa bây giờ. Ô mưa hảo.
เฮ้ยนี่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 ได้เป็นนี่
Ờ ờ. Đây.
เนี่ยเออได้เป็น
Nè.
อ่า อ่ากระชินหล่นกว่ากว่าว่าเหนียวเด็ โดนเป็นเที่ยวละ
Only be.
เนี่ย
Only be.
เนี่ย
Lee.
เนี่ย
Hmm? Ini kau tu lah mana? Ini apa?
อีเนี่ยผ่านโดนเวพอวะ
Ừ.
อีเราเป็นโมปลา บอจุ
Mau you be be be.
น้ำท่วมจิ้งหรีดขึ้นบนต้นไม้นะทุกคน เนาะพอนี่มั้ยเนี่ยเรา
Ờ, kiri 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 kiri.
นี่นี่นี่
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยเราแต่เล็กคนเราเนี่ยพ่อไม่ใช่เนี่ยนี่ไม่เดียวเนี่ย
เออที่ที่
มันบีด
คนเรา
นี่นี่tu
ฮะ
นี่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 
มา
betul lah ni. Ya li ma ko dia.
อ๋อ นี่เหรอ
Eh. Balik mana ni? Eh?
ลุกลุก
Eh, oh, oh,
เราได้เราได้
rồi rồi, tak apa
มันที่การลงมาที่การ
อืมอืมเยอะมาก
นี่หมูผ้า
โอเค กลับบ้านกันแล้วทุกคน ตอนนี้เราได้จิ้งหรีดเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ทุกคน